แกงข้าวลุง อันนี้เขาฮ้องว่าเผลอคุณยาย
อ่า
เขาฮ้องว่าเผลอ ดอกพึ่งดอกพึ่งเนาะ ครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องบางป่ายของบ่าวดมลูกดกครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดมลูกดกครับ วันนี้ก็มาเด้องานบุญคือเก้าครับ
คันก็ดูเราง่ายไป มโน
ไม่ไหลก็ได้กันจะเอามาสารนะนะนี้กะ แผนก แผนกท่าสีนาค สั่งตรงมาจากเมืองกสิน
เริ่มปลาเคยเห็นนาคบ่
ปานเคยเห็น อันนั้นเอสจอ จอสายหนัง ตอนยังน้อยนี่บ้าวโดมเห็นบ้าวโดมว่าจอสายหนัง คือจอหนังตอนยังน้อยโอ้เขาเห็นจอหนังแล้วนี่วะ คือจอหนังได้
โอ้ยไอ้เราก็ เคยค่อยลงไฟ น้ำไหลเหยยืนๆ ปัดหลายมันจะ มันยังเหี่ยว เหี่ยวสักมือ
จะเหี่ยวนะฮะฝนตกมาละ ตึก
มันจ้องลงลง
อันนี้เขาฮ้องว่าเผลอคุณยาย
อ่า
เขาฮ้องว่าเผลอ ดอกพึ่งดอกพึ่งเนาะ
พึ่งเออดอกพึ่ง เอาเสื้อเม่งเอาเสื้อน้ำเดียว
เสื้อเจนเม่ง
น้อย เอาออกแล้วจะ ใหม่ได้แต่ทำให้มันทำ
เดินครับนี่ม้วนนี่ ที่ล้อเป็นล้อเป็นควาย ที่ล้อเป็นย่านผีมันต่ำ มักไล่เด้อ ไล่ที่คะแนนบ่
ไล่แต่ลือแล้ว
มักไล่เด้อ
มันแม่ไม่ยั่งแล้วนะ
โอ้มันอาจารย์ก็มาอยู่
ท่านมีหูมันได้เขาท้าอยู่
ฮะ ไปแล้วป่ะ
เขาท้า
ยังหูยังหู ยังหู
หูหีมัน
มันใจมากคือจังเห็นหน้าพ่อใหญ่
ทั้งหูทั้งหีแล้วมันทันได้แล้วอยู่
แน่แน่โบจักนี่นี่จักมาถามนี่ยังนี่
แบบไปหามากินเรานะ
โทษโทษให้มาตา
หาคนนี้
ก็บูจัก ยังหูมันครับ
เบิด กล้าเบิด
ไม่ใส่เป็นไง
ฮะ
ไม่ใส่ คือว่ากันห้อยว่าสั่น
ไปหาเก็บกระดูก
โอ้เจ็บกระดูกลูกบ่
เต้าสะก้อน
โอ้เจ้าลูกเต้าบ่โอ้ยคุณหอดอยู่
ปวดเขาหยังไว้สะก้อน โอ้
อาจารย์
มันอยู่หัวอยู่ครับ นี่ครับเลยของอะไร
หันมาเนี่ยมันบังเว้ย
เรื่องหูมันมาดินมันเนี่ย
มันของอะไรอยู่
เนี่ยเอาไว้ไฟมา
ยังบ่เข้าอยู่
โอ้ยฟังโอเคขันอยู่นี่ มีฮอนบ่เที่ยว มันมียามาหัวบ่
ยังระยะยังระยะยังรอก่อนกันยังน้อยเดียวนี่ว่าแก เรา แดงซื้อ
ไม่ไฟมาครับไม่ไฟมาผมวิ่งมาเฮา
ลิ้นบ่
เออลิ้นกับหูพร้อมเนาะ
บ่มีหูบ่
ไม่ผมบ่มีหูเจ้าสิฟังใจกัน
บ่มีหูมันสิได้ยินเลยนี่
โอ้แม่แม่นแล้วเว้ย
ลิ้นก็บ่มีแนวเลียเลยคันเจ้าบ่เฮ็ดลิ้นมันก็ดี
ขอโทษ ขอโทษนะขอโทษนะ ขอโทษขอโทษ โอ้บ่
เกียแข็งเอาบ่
กำลังเอ็ดอยู่นี่ห้องว่าเพลอครับ
นะเกียกษัตริย์นะ
ห้องว่าเอ็ดเพลอ
เกียกษัตริย์เกี่ยวกับเสื้อแจ้งเสาบิเสื้อเม่งเลยนะ
โอเกียกษัตริย์ โอ้
เพราะว่าเกียกษัตริย์ ภาษาไทยก็จักอยู่ เกียกษัตริย์อยู่แต่วันมันละชั่วโมงชั่วโมง
ก็เปลี่ยนนิดเดียวนะ
ว่า มีเป็นแล้ว
คือขั้นเบ็ดเฮาขั้นเบ็ดเฮาเลยได้
ตัวเบ็ดขั้นไหนเนาะ
ว่า
เบ็ดเจ้าหวย เต็มเมง
นี่ เริ่มคือนาคแล้ว เริ่มคือนาคแล้วทุ่มคือทุ่มคือ นี่เคยเห็นตัวจริงจักคนแต่ว่าขึ้นเอา
โย่ไอเห็นอยู่
ว่า
ตั้งแต่พูดตั้งแต่แม่
ว่า
เตือนเขาเอาก้อนเออเขา
โอ้ โทษเด้อ
จับเฮาได้
ผิงไฟพร้อมจี้เขาจี้ เดี๋ยวมาไกลๆว่ามันจี้เขาจี้
เอา เพื่อนอันบุญ
อันนี้คือสีพึ่งสีเทียน
กับป้าพีละพี่น้องบ้านไก่มากเขาว่าว่าแม่นอันจี
จี้เขาจี้ ว่ามันจี้เขาจี้วะ เตาเฮงเดียวนี่ร้อนอยู่วะ
ทางเพิง
น่ารัก เอาวัตเตอร์วัตเตอร์ เอาเขาจะว่าว่าไอ้สารเขาว่าอันก็ไม่เอาเขาว่าเขาเอา
เอามาแม่แผ่นไหมผู้เจ้านา
ไปบูชาหมอนหน่อย คนว่าหมอนเอาหมอนเอาเห็นอยู่ว่า
หมอนแล้วกับ
อันนี้ล่ะ กันละซอย ปีละร้อย
แม่น
อันนี้ก็พูดแล้วน้ำลุก
ไทยเอาไทยเอาไทยเว้น ไทยเว้นไทยเว้น
นี่ก็ห้องเพลอลุง
เทียนกาบ
เทียนกาบเหรอ
พิมพ์เทียนกาบนะ เรียบร้อยอันนั้นนะเรียบร้อยแล้วนะโอ้เอาไปปุ๊บ เอาไปปุ๊บเอาไปเพื่อตะวันปุ๊บ
มันรถสองคนได้นี่นะ
สงตามละบัดนี้ละมืดเป็นอุ่นถึงอยู่ สี่ก็มืดแน่
เพิงธรรมศาสตร์บ่คุณยาย เพิงห้างเฮานี่บ่
แต่มันก็จะคนเดียวแล้ว เอามาโฮมเลยเลย
เอาว่าเพิ่งเพิงเนาะ
เพิ่งเพิ่ง
เพิงพึ่งแท้
เพิงแท้
ผ้าเดียวเอสไปเลยคุณยาย
เอ็น
ผ้าเดียวเอสไปเลยนี่นะ
เสื้อกองบุญ
พ่อมาก
ห่อยา
เพิงแขวคุณเขา
ได้เผลอเนี่ยอันเสื้อมันนะ
ได้ปูนได้ยาได้แกงปูน
อืม
ได้ปู
โอ้
เขิงแขวผู้เฒ่า
ได้กวนคู่แนว
ได้กะเล่ไปต่อ
อืมอ่าผู้เฒ่าสุมนี้กำลังดินกาวนี่ <laughs> กำลังเอ็ดติดกระดาษเงินกระดาษทอง กระดาษเงินกระดาษคำ
กระดาษเงินกระดาษทอง
ส่งใส่กระโตกน้อยครับพี่น้อง พุ่มพุ่มเดียว <laughs> กระโตกมันน้อย
มันอุ่นเดียวอยู่น้ำเดียว
อันนี้อันนี้เขาซอยไว้เอ็ดเผลอเอ็ดกระต้มเอ็ดกระต้มบ่ เอ็ดกระต้มเผลอ กระต้มสลี พี่น้องเฮากับตุ้มโฮมเดียว เตรียมเสื้อบุญเสื้องานเลยพี่น้องมื้อนี้ เบลอ
น้ำแจ่วหอมแจ่วหอม
ตำเบลอวะ
แจ่วหอมค่ะ
โอ้แจ่วหอม
แจ่วหอม โอ้ยทำไมนี่เอื่อยค่ะแก ทำแจ่วหอมค่ะ
<laughs> ตอนนี้
หอมในกล่อง
เจ้าจะเอฟเลย เจ้าเอฟเลย
ต้มซีนไอ
ต้มซีนบ่ แกงข้าวโลงบ่
จ้า
โอ้ แกงข้าวโลงแกงข้าวโลง โอ้ มองนี้ส่งออมอยู่นี่ ส่งแสบ
เอามาเอา
มองนี้ส่งออมอยู่ส่งแสบ โอ้หมางโห
อืมเอากิน
อะไรหมางโหครับ
อย่าว่าส่งเสพจะซื้อกิน
บ่กินล้วนเนาะซิมเลย
แม่น
อืม
เจ้าจะตักอันนั้นเขาปลุกอยู่ เอ๊ะ ที่ท
เบิ่งเบิ่งซิมเบิ่งจะคำนี้
จำแจ่ว
ซิมเบิ่งซิมเบิ่ง
ำมันเปื่อยอยู่มันเปื่อยอยู่ มันเปื่อยดีอยู่ กิน
เป็นอันนี้แล้วพี่น้องเลย เตรียมเตรียมงาน งานบุญอยู่กุดว่าเฮา พี่น้องมาตุ้มมาโหหลาย แค่เอ็ดน้อยกับมีพ่อกินเขาก็ไปเว่าถึง <laughs> ต้องเอ็ดเหลือ มันจังไรแล้วบุญ ถ้าไม่ได้วุ่นแม่โคนะไม่แล้วบุญ โอ้ พักกลับได้แล้วเว้ย ตำเมงมะม่วงพี่น้องมาเด้อ
มันบ่อึดบ่อยาก
ตำเมงมะม่วงเด้ คนไม่ได้แห้วก็กินได้คนในแห้วก็กินได้ตำมะม่วง
คนไม่ได้แห้ว
มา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 
น้ำไหล
ตำมะม่วงงานบุญนี่ละ
เนื้อเยอะอะไรบ่แพ้มันเยอะ
มองตามมาเก็บ
แซ่บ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 
แซ่บนี่แซ่บน้ำเฮาทำ
เป็นเรื่องนะ
ครับเลย
คือเรียบคือเรียบมือลาด
น้ำลาย
เออแสดงว่ามันแซ่บด้วย แกงข้าวลง
ค่ะข้าวล่วง
แกงมะหมี่ มีเด็กกระตุก
เพลงค่ะ
เบิ่งเนี่ยพี่น้อง เลือกกินแต่ละหม้อแต่ละหม้อพี่น้องเรื่องเดียวอยู่แล้ว
ไปโลด
เดี๋ยวได้เจ้าแพ้
มา มาเออมา อืมนั่นละ ปึ๊บ แกงก็ลงแกงก็ลงมามามา เฮ้ย เกิดพระราชาติ เดี๋ยวอ้อนจะทราบไหมเฮ้ยไปเอามาไหม้นี่นะ ไปเอามาไหม้นี่เร็วๆไปเอามาไหม้ดิ
แกงลงนะหน่อแล้ว
บ้าง เม่นหอม แกงเม่นแกงเม่นแกงเม่นมาเนี่ย
เขามักแกงข้าวโลง
ขายดีจังเลย
แกงข้าวโลงขายดีเด้อ
แกงข้าวโลงบอกไอ้ดม
ครับ
แกงข้าวโลงเจอ
เป็นเด็กเสิร์ฟวันนี้เป็นเด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟงานบุญแน่เลย เอาแกงข้าวลงเอาอีซ้ำหนึ่งเอาอีซ้ำหนึ่งขยับเอาเด้อ ขยับเอาเด้อ
ว่าจะไปนี้ก็พี่ได้พูดไปยายอยู่
โอเคครับโบ่งเดี๋ยวว่าโบ่งโบ่งโบ่ง ก็เลี้ยงยุบโบ่งเลยเนี่ย ก็เลี้ยงยุบโบ่งเสื้อเนี่ย โอเค โอเค นี่ นะบาทนี่ แกงข้าวล่วงล้วนๆ พ่อเราไว้แกงข้าวล่วงแค่แล้ววะ
มันได้ก้มน้ำ
บ่วงเลยไหม
บ่วงนี่เนี่ยยุบเอาที่บ่วง ยุบเอาบ่วง เออ อ่ะสำหรับคลิปนี้กะมากินข้าวน้ำเดียวได้อพี่น้องเด้ออยู่ในงานบุญ บุญกองบุญเดือนสามเฮาดีละพี่น้องเอ้ย มาโซ่พี่น้องเฮากินข้าวได้เฮ้ย
มาเด้อแกงข้าวลงเด้อ
แกงข้าวลง
แกงข้าวลงบ่ แกงข้าวลงอีบ่
แกงข้าวลงแกงข้าวลง
โอ้หายดีได้แกงข้าวลง